梦魇飘荡，沉寂的雾霭，血腥残骸，游离绝望地带，命运剧情，生死荆棘，灵魂支离破碎，规则实现，望不尽阴谋里的阻碍。追云海，月降临，冲烈焰，勇气维持和平秩序，统治在崩坏，化尘埃。丛林绚烂生机。
เกมนรกโลกเส้นตาย ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องเกมนรกโลกเส้นตายโดยสุยเชียนเฉิง
ไม่เจอกันแค่แป๊บเดียว นายยังโง่เหมือนเดิมนะ
เฉียวรุ่ยตู
ทำร้ายคนในหน้ากากฉัน พวกนายตายได้นะ
คุณเจ้า ทิ้งเขาไว้กับผมเถอะ
รอฉันเป็นปรมาจารย์ ฉันจะพาไปจากที่นี่ ถึงตอนนั้นเราสองคนไม่ติดค้างกัน
มีสามคน ผู้ควบคุมจิตสองคน มือปืนระยะไกลน่าจะเป็นคนเหนือมนุษย์
ช่วยฉันหน่อย ย่าอย่าเล่า
ตอนที่สิบห้า
ฉันชื่อสุอ้าย ในผ่านการทดสอบแล้ว
โถ่เอ้ยพอแผลเป็นหายไปทำไมกลายเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวไปได้อย่าเล่า
เอออุ๊ย
การโจมตีเมื่อครู่ ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะ อีกฝ่ายมีผู้ควบคุมจิตบาดเจ็บ คืนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะ ก็แค่ ความเสียหายของเรา วันนี้นายพูดน้อยนะ
ขอโทษ
นาย
ขอโทษนะ เพราะผมไม่ฟังคำเตือน คิดแต่จะเอาชนะ
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาโทษตัวเอง
ผมเป็นคนทำร้ายซูอ้ายขอโทษนะ
จะอ่อนไหวทำไม สู่อ้ายยังไม่หมดลมหายใจ ถ้าจะขอโทษ ก็รอเขาฟื้นแล้วขอโทษเอง เฮ้ย สิ่งจำเป็นตอนนี้ คือคิดว่าจะเอายังไงต่อ ตอนนี้พวกเราใช้แต้มที่มีจนหมดแล้ว ไม่มีม้วนหนังสือรักษา สู่อ้ายก็ทนได้ไม่นาน เฮ้ย พวกนายถูกซุ่มโจมตีได้ไง ตอน teleport มาก็โดนซุ่มโจมตีแล้ว คุณเคยบอกว่า พวกเขาคือนักล่าเงินรางวัลที่รับภารกิจจากกิลด์ยอดแหลม น่าจะเตรียมตัวแล้ว ไม่สิ ประกาศเงินรางวัลนำจับของกิลด์ยอดแหลมต้องเปิดเผย ฉันเคยเห็น มีแค่ชื่อแทรกกับรูปครึ่งตัว ไม่มีรายละเอียดอะไร พวกเขาไม่น่ารู้ว่าพวกนายไปโต้มู่เซี่ย นอกซะจาก จะรู้เวลาและตำแหน่งในการ teleport เรื่องนี้นะ เกรงจะเกี่ยวข้องกับเจ้าเมืองประจำถิ่น คาดว่าเราคงความแตกแต่ต้น แต่เป็นไปได้ว่าติดตามฉันกับซูอ้าย จนเจอตู้มู่เซี่ย ฉันล่าใจซะแล้ว ไม่แน่เลย ยังมีคนอื่นที่เห็นเรา อืม เขาน่าสงสัยที่สุด ต่อไป เอาไงดี เดาไปเรื่อยไม่มีค่าอะไร จะนั่งรอความตายไม่ได้ พวกนายมีค่าหัว ไม่สะดวกออกไปข้างนอก พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปคุยกับเจ้าเมืองเอง ต่อให้โต้มู่เซี่ยจะไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่ไปถึงเจ้าเมือง ผู้ใช้กูระดับแปด รับแขกผ่านวิทยุสื่อสารไม่เหมาะมั้ง ขอโทษนะ ฉันกำลังมีธุระ ตอนนี้ไม่สะดวกจะเจอ เชิญกลับไปเถอะ เมื่อวานเพื่อนฉันถูกปล้นตอนอยู่ในเมือง ตามกฎระเบียบ เจ้าเมืองควรรับรองความปลอดภัยของทั้งเมืองสิ ที่มาวันนี้ เพราะอยากทวงความยุติธรรม
ก็ได้ ฉันเข้าใจแล้ว
งั้นก็รบกวนเจ้าเมืองด้วย อืม มีอะไร
ข้อความเสียง
คุณชายเฉียวสบายดีไหมยังจำฉันพูดกับนายได้ไหมฉันขอเป็นตัวแทนกลิวหัวใจแห่งเซนเชิญนายเป็นแขกกลุ่มดาวขั้นจินหลงพูดกันตรงๆนะกลุ่มดาวขั้นจินหลงเป็นที่ปลอดภัยที่สุดในเกมนรกเส้นตาย ส่งแต้มมาในจดหมายฉบับนี้สี่ร้อยแต้มเป็นค่าการ teleport ถือซะว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันเพื่อเชื่อมมิตรกัน
ในหมู่ผู้สังเกตการที่พี่บอกเหมือนจะไม่มีกิวหัวใจแห่งเซน
กิลหัวใจแห่งเซนไม่มีผู้สังเกตการแต่เป็นกิลใหญ่ที่สุดในเกมนรกโลกเส้นตาย
ทำไมกัน
นายใหญ่พวกเขาเป็นผู้ไกลเกลี่ย บอกว่าต้องยุติการแข่งข้า และตัวเขาอัปเกรดยังไงต่อให้มีคนสงสัยก็ไม่มีใครกล้าถามเขาแต่สโลแกนนี้ของเขาก็ได้ใจคนน่าดู พวกที่ไม่มีความคิดอยากเป็นปรมาจารย์ไปรวมตัวอยู่กับเขา ตอนนี้กิลหัวใจแห่งเซนมีระดับสิบสามคนระดับเก้าสิบคนก็แปลว่า พวกเขาสร้างผู้สังเกตการณ์ตอนไหนก็ได้แค่สี่คนอืม ที่กิลหัวใจแห่งเซนบอกจะปกป้องนายไม่ได้พูดเวอร์เกินจริง ลองคิดดูดีๆเถอะ อืม ฉันจะไปล้างหน้าให้สดชื่นก่อน หลายวันนี้สวยจริงๆเฮ้อ
ฮะ ขอน้อมรับแค่น้ำใจฉัน Qiao Jingting ไม่เคยอาศัยใครมาปกป้อง สี่ร้อยแต้มถือว่าฉันยืม หลังจากนี้คืนเต็มจำนวนแน่
ดูเหมือนนายจะตัดสินใจแล้ว
ผมไม่มีทางไปขอร้องเฉียวรุ่ยตู ตอนนี้ทำได้แค่ลุยเต็มที่ ผมพาซูอ้ายออกมาจากซินเย่หู ต้องหาวิธีช่วยเขา ไปเออ พี่เตา จะไปหรืออยู่ บอกมาเลย
ยังจะใช้อารมณ์อยู่อีก มันคือข้อดีและก็ฆ่าชีวิตนาย พลาดคำเชิญของกิวหัวใจแห่งเซนเท่ากับตัดโอกาสรอดเดียว ต่อไปคือการไล่ฆ่าไม่รู้จักจบสิ้น นายเตรียมตัวพร้อมหรือยัง แล้วก็ผู้ที่เชื่อใจนาย พวกเขาเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ตอนแรกฉันละปากแค่จะออกโรงแทนนายเพื่อเอาหินยัน ไอ้สวาสามคนที่โดนไล่เมื่อวาน ฉันนับว่าพูดจริงทำจริง เรื่องหลังจากนี้ ฉันไม่เอาด้วยแล้ว ฉันจะอยู่ต่อ
ฉัน
สถานการณ์โกลาหลมาก ก่อนตกดึก ฉันจะไปสืบข่าวในเมือง
นายควรบอกให้ไวว่าอีกฝั่งยังมีมนุษย์ข้ามพันระดับเก้าเอาสหายของฉันเกือบต้องตายอ่ะตอนนี้ทำได้แค่ลากแขนครึ่งหนึ่งไปรักษาทำงานครั้งหน้าก็ยากแล้วถ้าภารกิจเสร็จสิ้นต้องเพิ่มเงินด้วย
กำลังสนทนา
มนุษย์ข้ามพันระดับเก้าคนนั้นออกจากกลุ่มแล้ว ทำภารกิจให้เสร็จ ค่าตอบแทนไม่ใช่ปัญหา อย่าทำให้เสียเรื่องอีก
<laughs> วางใจเถอะ ขอแค่เงินเหมาะสมอะอะไรก็คุยง่ายหมดอะ
สหายที่คบมาหลายปีเหรอผู้ที่ถูกคือร่วมงานกันชั่วคราว ไม่ใช่พอเสร็จภารกิจแล้วจะเล่นตุกติกกับฉันใช่ไหม
พวกอะไรระวังหน่อย นายควรดีใจที่การนำจับไม่ต้องจับเป็น ไม่งั้นธุรกิจระดับนี้ จะตกมาถึงระดับหกอย่างนายหรือ
นาย
สายการนักล่าเงินรางวัลอย่างพวกเราเป็นธุรกิจตีสองหน้าไม่พูดแบบนี้จะขอเพิ่มเงินได้ไง แต่ประวิงเวลาไม่ได้พรุ่งนี้เช้ากิวยอดแหลมจะส่งคนมาเคลียร์เรื่องนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นเงินรางวัลนำจับของเจ้าเมืองก็จะหายไปหมด ถึงตอนนั้นจะไม่ได้สักอย่างธุรกิจครั้งนี้ก็สูญเปล่า
งั้นนายกะจะเอายังไง
เจ้าเมืองก็บอกแล้วนี่คนที่ไกลที่สุดในหมู่พวกเขาออกจากกลุ่มแล้วแล้วก็หาเจ้าหน้าที่เมืองคงระงับการกำหนดค่าของอีกฝั่งได้คืนนี้ก็จัดการให้เสร็จสิ้นเฮ้อ
ฮะ ฉันถามรายละเอียดของพวกที่ลอบโจมตีฉัน เธอจะมองฉันแบบนี้ทำไม
ไม่มีอะไร แค่คิดไม่ถึงเฉยๆ ว่าหานปินจะถูกนายกำจัดทิ้ง
ชิ เรื่องหานปินก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น เพิ่งออกจากหมู่บ้านมือใหม่ความลับก็แตกทำให้เจ้าหน้าที่เมืองบาดเจ็บอีก
เธอ
โธ่เอ้ยอย่าใจร้อนไปเลย พี่ก็พูดไม่ผิด ฉันเห็นภาพการต่อสู้เมื่อคืน พวกนายไม่ตระหนักรู้ถึงการร่วมมือ สถานการณ์ทั่วไป ทุกคนจะระดมสมองเพื่อซ่อนเจ้าหน้าที่เมืองเอาไว้ให้ดี ไม่มีแบบพวกนายที่เดินวางก้าวไปหาศัตรูซึ่งซึ่งหน้า
เกมนรกโลกเส้นตายอาศัยศักยภาพ ครั้งนี้ต้องเผชิญกับกิลด์หลักทั้งสาม เทียบกันแล้วหานปินแค่ละครปาหีเล็กๆ
เฮ้ย แย่ ขอโทษนะ คำถามที่นายเพิ่งถามไป คงต้องทำให้นายผิดหวัง ตามกฎระเบียบแล้ว ฉันไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของผู้เล่นคนอื่น
ก็
อย่าท้อแท้ไปเลย แม้เปอร์เซ็นต์ในการคลี่คลายอุปสรรคของนายเกือบเป็นศูนย์ แต่ฉันตั้งตารอดูผลงานของนายนะ
มีอะไรให้เฝ้ารอ หาวิธีเอาตัวรอดก่อนค่อยว่ากัน จบการสอบถาม
ฮะเออ สืบเจอข้อมูลที่มีประโยชน์ไหม ในพื้นที่ระบบก็ถามเอาเบาะแสไม่ได้ มีแค่วิธีเดียวแล้ว
นนายหมายถึง
อืม
สังเกตการณ์แบบเรียลไทม์
ฮะ เออ เนื้อ เนื้อ <laughs> นายก็สนใจเรื่องนี้เหมือนกันงั้นเหรอ ภูมิประเทศที่ทำการเจ้าเมือง คืนนี้มีการลอบโจมตีนะปกป้องซูอ้ายให้ดี
อีกฝ่ายใช้กูระดับแปดระวังด้วย
อืม
เฮ้ย ยะโฮโฮ โฮ เฮ้ยยะ ฮึบเฮ้ย ฮึบยะโฮ
เออ
ยะโฮ
เออ
โฮ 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 โฮ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบโฮ เฮ้ยโฮ
เ
ยะ โฮ
ฮ้ย
โฮ
เฮ้ย
โฮ
คืนนี้นายไม่รอดแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
ยะ
อ้า
เฮ้ย ยะ ยะฮะอะ อะอะ อะ ดูเหมือนคราวนี้พวกนายเตรียมตัวมาดี
ฮะ ผู้ควบคุมจิต คนเหนือมนุษย์และเจ้าหน้าที่เมืองกำหนดค่าหน้าที่ครบด้าน แม้จะสามต่อสาม เราเองก็ยังได้เปรียบ แล้วยิ่งคนเหนือมนุษย์ของพวกนายไม่อยู่เจ้าหน้าที่เมืองก็ไม่ได้สติ
พวกนายก็ยังมีกันสามคนเหรอ
เฮ้อ เฮ้ย อ๋อ นายเองเหรอ
ย่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย่า ย่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า ย่า เฮ้ยไม่ใช่สิยังมาอีกเหรอ
ยังไม่ไปเหรอ
ฮึถ้าฉันไป แล้วใครจะเก็บสวะอย่างพวกนายกันล่ะ
นี่สวะเหรอแค่สวะไม่กี่คน น่าถึงก็เล่นละครฉากใหญ่เลยเหรอ
ละครฉากนี้ไม่ได้แสดงให้เห็นแค่พวกนายดูกำจัดลิ่วล้ออย่างพวกนายถึงจะมีสมาธิต่อกรกับเจ้าเมืองได้
ย่า โอ้ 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 ภูมิประเทศที่ทำการเจ้าเมือง
รอก่อน
ฮะ สูอ้ายเธอฟื้นแล้วเหรอ
เราถูกจับตามองอยู่นอกหน้าต่าง ระหว่างทางกลับมามันก็ตามฉันตลอด เจ้าหน้าที่เมืองอย่างพวกเธอใช้จิตใต้สำนึกอ่านข้อความได้ฉันเลยส่งข่าวให้เธอคนเดียว อย่าเพิ่งบอกใครหนามยอกเอาหนามบ่งล่อเสือออกจากถ้ำทักษะการแสดงสองคนนั้นแย่เกินฉันกลัวคนอื่นจะมองพิรุธออกหาโอกาสบอกพวกเขาสองคน
ฉันฟื้นตั้งแต่นายใช้ม้วนหนังสือรักษา ข่าวจากพี่เตาเกือบส่งเวลาเดียวกัน ดังนั้นฉันจึงแกล้งไม่ได้สติ ดูการสังเกตนอกหน้าต่าง กระทั่งที่มันถอนตัวถึงได้กล้าพูดกับพวกนาย พี่เตา คงเดาการตัดสินใจของนายออก
ฉันรู้อยู่แล้วเชียวว่าเขาไม่ใช่คนไม่ซื่อสัตย์
แผนการทั้งหมดคืออะไร
เหมือนที่พวกนายคิด พี่เตาแกล้งออกจากกลุ่มเพื่อล่อเสือออกจากถ้ำให้นักล่าเงินรางวัลตกหลุมพรางได้กำจัดสังเกตการของเจ้าเมืองจัดการตัวปัญหาไม่กี่ตัวค่อยต่อกรกับเจ้าเมือง
ฉันนึกว่าการจัดการเจ้าเมืองไม่มีวิธีดีๆเหลืออยู่แต่ตอนนี้เธอฟื้นแล้วงั้นก็ไม่ต้องเสี่ยงจัดการนักล่าเงินรางวัลเสร็จก็หนีไปเลยไม่ต้องสนใจ
เดิมทีมันก็ได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมล่ะ
ที่อุปกรณ์น้ำแข็งสีเงินออกจากร่างกายนายแล้วไม่ตายเจ้าเมืองเขารู้แล้ว มีอ่านให้ความลับนี้รั่วไหล
อ๋อ
ที่แท้นายคือผู้ควบคุมจิตในกลุ่ม ตัดสินอาชีพจากการโจมตี ยังสะเพร่าอยู่ดี
ได้รับคำขอ teleport จากฟางรื่อทู่อีกแล้ว
ให้ผ่านได้ ตอนนี้เตรียมตัวเสร็จแล้ว มาหรือยังล่ะ อย่าทำฉันผิดหวังล่ะ
扫码关注深渊游戏动画官方抖音微博，独家信息、官方福利一手掌握。深渊游戏原著正在火热追读中，扫描二维码下载 iQIYI 小说 A P P，一起进入游戏世界，会员免费读。
ตัวอย่างตอนต่อไป
หลังบ้านของระบบที่ทำการเจ้าเมืองไม่เป็นแบบนี้
พลังของฉันถูกบล็อกแล้วติดต่อไปเออไม่ได้
นับถอยหลัง เริ่มเกม
แปลกจริง เป็นแบบนี้ได้ไงเกมมันย้อนกลับเหรอย่า ภาพลวงตาทำร้ายคนได้เหรอย่า
ภาพลวงตาคือของปลอมแต่การโจมตีอาจจะเป็นของจริง แยกกันลุยเข้าไป
爱情。